กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับต้องบอกว่าผ่านไปแล้วสำหรับประเพณีใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี 2565 นะครับซึ่งผ่านไปด้วยดีทุกฝ่ายร่วมไม้ร่วมมือจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุ่มการรอคอยกับน้องออมเรียกว่าปีนี้ในโด่งดังไปทั่วโลกทั่วประเทศเลยทีเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์กันเยอะมากนะครับหลากหลายกิจกรรมเลยแล้วก็ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตามองนะครับคือการเตรียมรับมือนะครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศซึ่งคาดว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกภัยหนึ่งก็คือภัยยาเสพติดต้องบอกว่ายาเสพติดเรื่องของคนบ้าคนเชื่อนคนโล้นเนี่ยมากนะครับขณะนี้ถูกควายก็ต้องเร่งปราบปรามนะครับทั้งคนค้าคนเสพครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับท่านนันทวัฒน์เจริญวันครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านรองครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเปาเกลียงน้องยิ่งออมนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอโทษเปาเกลียงยิ่งออมนะครับเตรียมได้ไปรวมรายการสดนะครับประวัติ อีกสองรายการนะครับที่ดาซ่าและฟังงานจับปลาที่ท่าช้างครับ
ครับ ครับท่านรองครับไม่เป็นไรครับท่านครับก่อนอื่นเลยผมเกริ่นมาแล้วแต่เรื่องความสำเร็จของประเพณีทอดชักพาทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปีนี้ครับอยากให้ท่านได้พูดทั้งนิดนึงครับถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
ครับปีนี้ถือว่าการจัดงานของเรานี่ประสบความสำเร็จไปอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน จังหวัดสำนักงานสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการทุกหน่วยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ภาคเอกชนนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนการจัดงานทำให้งานของเราออกมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่สำคัญที่สุดตรงนี้ก็คือพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ ที่ได้รวมกันจัดทำเรือพนมพระนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางบกหรือทางน้ำนะครับอย่างสวยงามนะครับถือเป็นพุทธบูชาแล้วก็สืบสานประเพณี อันดีงามที่เป็นหลักของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราครับแล้วก็ในปีนี้มีกิจกรรมที่เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ แสดงแสงสีเสียงตลอดจนนำปุดนตรีนะครับที่ ได้รับการสนับสนุนมาจากทางท่องเที่ยว นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับทำให้กิจกรรมเราเนี่ยดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่ง ในวันเปิดงานนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านพิพัฒน์นะครับรัชกิจประการเนี่ยก็ได้มาเป็นประธานให้นะครับท่านก็มีแนวคิดที่จะ
ครับ
ยกระดับการจัดงานของเรานี่ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับท่านอาจจะเชิญยูเนสโกหรือว่าเชิญกินเนสบุ๊กนะครับมาบันทึกสถิติต่างๆเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานของเราให้สู่ระดับโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยทางเทศบาลเองก็มีแนวคิดที่จะ เชิญเรือพนมพระจาก14จังหวัดภาคใต้นะครับ
ครับ
อืม
มารวมในกิจกรรมด้วยนะครับเพื่อเป็นการ
อืม
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องชาวใต้ได้มาดูประเพณี ชักพระทอดผ้าป่าแล้วก็แข่งเรือยาวของสุราษฎร์ธานีว่ามีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
ค่ะ
ครับอืม
เราว่าปีนี้ยิ่งใหญ่แล้วแต่ว่าในปีต่อๆไปเนี่ยค่ะพี่น้องได้ฟังพันนี้ก็ต้องติดตามว่าที่มีความยิ่งใหญ่วันนี้แบบพันพรือลาวนะคะท่านรอง เซตจากประเพณีที่ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะมา
ได้ครับ
ครับ
อีกถึงประเด็นที่ว่าต้องติดตามกันในช่วงนี้มั้งค่ะก็คือการรับมือกับสภาพอากาศค่ะสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เป็นพันพรือมั้งคะท่านรอง
ครับถ้าตอนนี้เราติดตาม ข่าวสารทาง โทรทัศน์ต่างๆก็เห็นว่าพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะอุบลราชธานีนะครับที่นำเรือพนมพระมารวมเรือเทียนนะครับมารวมเราเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมหนักเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของเราเองนะครับ ใน ช่วงสัปดาห์นี้ครับจะมีอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัด เข้ามาทางภาคใต้เราเนี่ยสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยจะมีฝนตก ค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ทางจังหวัดเองเนี่ยโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็จะพยายามจะติดตามสถานการณ์แล้วก็จะประกาศ เตือนภัยครับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับในเรื่องของฝนที่จะมาถึงภายในอาทิตย์นี้นะครับในเรื่องของลมนะครับลมทะเลเนี่ยก็ค่อนข้างจะแรงด้วยในสัปดาห์นี้ โดย
อืม
เฉพาะเรือเล็กๆต่างๆเนี่ยทางปภ.จังหวัดทางเจ้าท่าเนี่ยก็จะ มีประกาศนะครับกรณีถ้าเกิดลมแรงเนี่ยห้ามออกจากฝั่งต่างๆนี่คอยช่วยกันติดตามด้วยนะครับพี่น้องที่ประกอบอาชีพประมงนะครับ เพราะว่าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตเป็นหนึ่งรายที่อำเภอท่าชนะนะครับ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของเรือนะครับทั้งนี้ก็
ครับ
ทางจังหวัดเองก็จะพยายาม ประสานประกาศติดข่าวสารในเรื่องของ ลมต่างๆให้กับทาง7อำเภอที่มี ชายฝั่งติดเรือติดทะเลนะครับแล้วก็แจ้งเตือนมายังทางอำเภอทางท้องถิ่นนะอบต.เทศบาลต่างๆเนี่ยให้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยกรณีเกิดพายุลมแรงขึ้นต่างๆครับ
ครับ อืมนะครับตอนนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการนี่เราเตรียมมันพรื้บ้างครับท่านครับ
ครับทางท่าน ผู้ว่านะครับท่านวิจิตร จินโตก็ได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆมีการเตรียมการไว้หลายๆเรื่องนะครับ ในทางเขตเมืองของเราทางเทศบาลนครต่างๆเนี่ยก็ ทางเทศบาลเนี่ยได้มีการขุดลอก ท่อคลองระบายน้ำท่อระบายน้ำต่างๆนะครับแล้วก็ เมื่อวานนะครับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับก็ได้มาตรวจเยี่ยมโครงการ เขื่อนระบายน้ำนะครับที่บริเวณถนนรปชนะครับตรงนี้เพื่อ จะ ดำเนินการที่จะป้องกันน้ำที่จะท่วมในเขตเมืองตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปตรวจเยี่ยม จุดแกมลิงนะครับที่ ตุงกระจูดของอำเภอพุนพินนะครับซึ่ง มีการขุด แกมลิงไว้เพื่อรองรับน้ำเพื่อป้องกันการ ไม่ให้น้ำมันไหลมาจะยังรวดเร็วเข้าท่วมพื้นที่พี่น้องประชาชนตรงนี้นะครับซึ่งทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้ มอบนโยบายต่างๆกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติแล้ว นะครับในส่วนของ
อืม
บุคลากรหรือว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการซักซ้อมและก็เตรียมความพร้อมนะครับมีการฝึก ทบทวนนะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของยานพาหนะ
ครับ
ที่จะใช้ในการดูแลหากเกิดภัยขึ้นตรงนี้นะครับโดยที่ทางอำเภอกระแซงเองนะครับทาง ท่านนายอำเภอนะครับรวมกับทางปภ.จังหวัดเนี่ยได้มีการจัดทำธงสัญลักษณ์ติดให้กับบ้านที่มีผู้พิการผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับเพื่อที่จะให้ทางเจ้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้กรณีเกิดภัย
ครับ
ขึ้นนะครับ
ครับ
ที่ประเด็นสำคัญที่สุดนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการ ติดตามข่าวสารนะครับและการแจ้งเตือนนะครับโดยทางจังหวัดศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับทางอำเภอนะครับทางองค์กรปกครองท้องถิ่นจะต้องคอยติดตามฟังข่าวสารและคอยแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ครับ
ในเรื่องภัยที่จะเกิดขึ้นต่างๆเพื่อให้สามารถดำเนินการในการช่วยเหลือและอพยพได้ทันท่วงทีครับ
ค่ะ
ครับเมื่อเรตว่านี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับรองนายกในฐานะผู้อำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยมาประชุมกับหัวหน้าส่วนในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยครับท่านเน้นย้ำได้เป็นพิเศษบ้างครับท่านครับ
ครับการเรื่องสำคัญที่สุดเป็นเมื่อที่ผมบอกคือเรื่องการแจ้งเตือน พี่น้องประชาชนนะครับให้รับทราบกรณีภัยจะมาถึงโดยเร็วที่สุดนะครับและเพื่อให้มีการ
อืม อืม
อพยพ ถ้าเกิดเรื่องของอุทกภัยอพยพไปที่สูงเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของการเตรียมพร้อมในเรื่องของบุคลากรแล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้นะครับนี่ท่านเน้นย้ำเป็นสำคัญเลยนะว่าจะต้องมีความเตรียมพร้อมที่จะออกสามารถออกไปดำเนินการได้ทันท่วงทีครับ
อืม
อืมค่ะ
นี่
เนี่ยก็คือในเรื่องห้องที่เราเตรียมความพร้อมในเรื่องของการฝนตกหนักช่วงนี้พี่บอกเกรียงนะคะ
ครับ
ทีนี้มาอีกหนึ่งภัยค่ะท่านรองค่ะตอนนี้ที่กำลังรุนแรงก็คือในเรื่องของยาเสพติดค่ะทางจังหวัดของเราได้มีมาตรการป้องกันในเรื่องนี้ผันพรื้มั้งคะ
ครับปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เราติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีผู้ที่เสพยาและคลุ้มคลั่งนะครับแล้วก็ไป
อืม
ก่อเหตุทำความเสียหายกับพี่น้องประชาชนนะครับ ตรงนี้ทางจังหวัดเองก็ให้ความสำคัญและก็มีการประชุมศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดนะครับแล้วก็มีการดำเนินการในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปราบปรามเนี่ยทางจังหวัดเองก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณให้กับทางตำรวจภูธรในเรื่องของการจัดตั้งจุดตรวจด่านต่างๆที่เป็นเส้นทางเข้าสู่เมืองของเราตรงนี้นะครับซึ่ง
ครับ
จากการดำเนินการเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่9นะครับก็ได้มีการจับกุม ยาบ้าได้ประมาณ 150,000 เม็ดนะครับซึ่งมีการแถลงข่าวไปแล้วอันนี้เกิดจาก
ค่ะ
อืม
การที่ทุกคนได้ร่วมมือร่วมแรงกันในการจัดตั้งจุดตรวจและห้าข้าวนะครับ ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นปปส.ภาค 8นะครับซึ่ง เป็นหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเองนี่ก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการยึดทรัพย์นะครับของผู้ขายยาเสพติดต่างๆนะครับซึ่ง ในปี 2566 เนี่ย ทางปปส.เองและทางเปาจะยึดทรัพย์ ไว้ที่100,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทางท่านผู้ว่าเองก็ได้สั่งการในทุกหน่วยนะครับได้ดำเนินการ ตรวจคัดกรองนะครับ สารเสพติดในร่างกายไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจฝ่ายปกครองต่างๆนะครับถ้าเกิดพบก็คงต้องมีการดำเนินการทางวินัย
อืม
กับผู้ที่พบสารเสพติดในร่างกายด้วย
ครับ
ในเรื่องของการบำบัดรักษาผู้ป่วยจากยาเสพติดนี่ครับก็จะมีอยู่ สองกลุ่มคือกลุ่มที่ไม่รุนแรงนะครับอันนี้ทางโรงพยาบาลชุมชนอำเภอก็สามารถที่จะให้การรักษาได้ นะครับแต่ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงเนี่ยคงต้องให้ทางโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแล้วก็โรงพยาบาลสวนสราดลนะครับเป็น
ครับ
คนดูแลรักษาเพื่อฟื้นฟูให้ผู้ป่วย กลับมาปกติแล้วก็สามารถอยู่รวมกับ ครอบครัวได้นะครับสำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัวนะครับ ต้องช่วยกันดูแลสร้าง ภูมิคุ้มกันนะครับที่จะให้กับลูกหลานของเราเนี่ยไม่ไปใช้ยาเสพติดนะครับชุมชนเองท้องถิ่นเองนะครับก็ต้องมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆเพื่อจะดึงเอาเด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่อง พิษภัยของยาเสพติดตรงนี้นะครับที่ แนวทางที่ทางจังหวัดเองได้พูดคุยและวางมาตรการในการดำเนินการเอาไว้ในเรื่องนี้ครับ
ครับผม
อืม
เอาละครับเรื่องอาวุธปืนแหละครับท่านครับมีการเน้นย้ำมันเพื่อบ้างครับ
ในเรื่องอาวุธปืนนี่ครับ ทางท่านนายกเองก็ได้สั่งการให้มีการกวดขันมาแล้วนะครับทาง กระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้มีหนังสือสั่งการมายังจังหวัดให้กำชับ นายทะเบียนอาวุธปืนอำเภอคือนายอำเภอนะครับ ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะมาข้อปืนนะครับให้รอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องของ การตรวจสอบรับรองทางจิตคือ
อ
ว่าวิกืลจริตไม้ฝันเพื่อนไม้ตรงนี้นะครับจะต้องมีการรับรองจากผู้บัญชาเองหรือว่ากำนันพยาบาลในพื้นที่นะครับหาก
ม
พบว่า มีอาการทางจิตหรือวิกลจริตต่างๆเนี่ย กรณีได้รับอนุญาตไปแล้วเนี่ยก็สามารถเพิกถอนและเรียก อาวุธปืนคืนกลับมาได้นะครับตรงนี้
อืม นะครับเพราะในการขออนุญาตได้จะยากขึ้นนะครับกำชับต้อง
อืม
ครับ
ดูกันละเอียดมากขึ้นนะครับท่านครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อที่ธันวาแล้วค่ะทางเรื่องยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนเนี่ยบางทีชุมชนนี่ก็จะมีความใกล้ชิดกันมากนะคะถ้าเกิดว่าคนในชุมชนเนี่ยมีความเห็นความผิดปกติว่าออกคนนั้นแหละไม่ใครดีก็สามารถแจ้งหน่วยงานสามารถแจ้งแค่ไหนได้มั้งคะท่านรองคะ
ได้ที่อำเภอเลยครับ
อืม
แจ้งทางกำนันพยาบาลเนี่ยพยาบาลก็จะมาแจ้งอำเภอแล้วก็อำเภอก็จะเรียก มาตรวจสอบครับพบว่ามี คนจริตจริงก็จะมีการเพิกถอนแล้วก็เรียกอาวุธปืนกลับมาไว้ที่อำเภอครับ
อืม
ครับผมมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับงานสำคัญนะครับโครงการแซงนำไทย แซงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่8ครับยายท่านได้ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ครับ
ครับเรื่องนี้ก็ด้วยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะสร้างความรู้ในเรื่องของโรคหลอดเลือดให้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยจัดกิจกรรมโครงการ แซงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่8นะครับ เฉลิมพระเกียรติซึ่งมีกิจกรรมในการจัดอยู่3อย่างนะครับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ จัดที่เซ็นทรัลนะครับอยู่ที่ลานจันทร์หนึ่งเซ็นทรัล
ครับ
กิจกรรมให้ความรู้เนี่ยจัดทุกโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วกิจกรรมออกกำลังกายเนี่ยก็คือจะมีการเดินวิ่งปั่นนะครับในวันอาทิตย์ที่30ตุลาคมนะครับที่บึงขุนทะเล
ครับ อืม
นะครับซึ่ง มีการรับสมัครไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีผู้สมัครประมาณ 2,000 กว่าคน
อืมนะครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีกิจกรรมใน การดำเนินการหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งฟันลั่นหรือว่ามินิมาราธอน มีการปั่นจักรยานอันนี้ไม่มีการแข่งขันนะครับปั่นเพื่อสุขภาพ
อืม
ระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะได้รับเสื้อแล้วก็เข็มแล้วก็เหรียญนะครับที่ระลึกทุกคนนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่30ตุลาคมนี้ที่บึงสวนสนามบึงขุนทะเลครับ
ครับอันนี้สุราษฎร์ธานีเราก็พร้อมที่จะรวมในกิจกรรมในครั้งนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายครับย้ายท่านรองได้ฝากพี่น้องประชาชนเรื่องการติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐนะครับในหลายๆเรื่องในช่วงนี้ครับเชิญครับ
ครับข้อมูลข่าวสารที่ต้องติดตามในช่วงนี้ก็คือเรื่องของฝนฟ้าดินฟ้าอากาศนะครับก็ฝากทางพี่น้องประชาชนนะครับทางจังหวัดเองทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเมื่อมีสถานการณ์ภัยต่างๆจะเกิดขึ้นหรือได้รับการแจ้งเตือนจากกรมอุตุต่างๆเราจะประชาสัมพันธ์แล้วก็จะแจ้งข่าวสารให้กับท่านได้รับทราบนะครับแล้วท่านค่อย ให้ติดตามฟังข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างก็คือในสัปดาห์นี้นะครับทางสุราษฎร์เราเนี่ยฝนอาจจะตกหนักสักนิดนึงอาจจะมีปริมาณฝนมากนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับช่วยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับที่สำคัญตอนนี้
อืม
โรคโควิด -19 ก็ค่อนข้างเบาบางลงแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรายังเข้าไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงครับสถานที่อากาศไม่ถ่ายเทหรือว่าห้องแอร์ต่างๆเนี่ยก็ยังควรสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากนะครับหมายข้อมูลกับทางรายการนะครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณเบาเกียงน้องยิ่งออมครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านนันทวัฒน์เจริญวันนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ข้อมูลในหลายๆเรื่องเลยกับน้องยิ่งออม
ค่ะ ไล่ๆเรื่องเลยค่ะแต่ว่าเราอยากแนนสักนิดนึงค่ะพี่บอกเกลียงว่าในเรื่องของน้ำท่วมที่เราให้
ครับ ครับ
ติดตามพยากรณ์อากาศนี้ติดตามจากแหล่งที่เชื่อถือได้หน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้ค่ะเพราะว่าบางทีมีการลงภาพข่าวเก่าๆน้ำท่วมแรงๆคนเข้าใจผิดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ